สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการแปลงเหรียญ TLM ไปเป็นเหรียญ WAXP นะครับ เหรียญ TLM นี้เราก็ได้มาจากการไปฟาร์มในเกมอันนี้นะครับ Alien Worlds จากนั้นเราก็จะมาทำการแปลงเป็นเหรียญ WAXP ครับ ลองไปดูใน Wallet กันก่อนครับ อันนี้เป็นเว็บ Wallet นะครับ ณ ตอนนี้ผมมี TLM อยู่ 4.7425 นะครับ แล้วก็ WAXP เป็น 0 นะครับ ผมจะแปลง Alien World เป็น WAXP นะครับ เพื่อสำหรับเอาไปซื้อของหรือว่าโอนออกไป Exchange นะครับ วิธีการครับ ให้ไปที่เว็บนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ เดี๋ยวลิงก์นี้เดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิปด้วยครับ หรือไม่ก็มาสามารถมาดูจากเว็บนี้ก็ได้ครับ howtoclick.com ครับพอเข้ามาหน้า Exchange เสร็จนะครับ แล้วก็ให้ Connect Wallet ครับ ผมก็เป็น WAXP เข้าแล้วก็ Approve ไปครับ จากนั้นครับ ผมจะแปลงเปลี่ยนจาก TLM ครับ ไปเป็น WAXP ครับ ตอนนี้ TLM ผมมีอยู่ 4.7425 ตามตรงนี้นะครับตามใน wallet แล้วก็ WAXP ผมเป็น 0 ครับ ผมก็ทำการเปลี่ยน ผมจะใส่สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยน 4 ผมก็ใช้ได้ครับ อันนี้แต่อันนี้ผมจะเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ผมก็มาคลิกตรงนี้ครับ ณ ราคาปัจจุบันมันก็จะได้ 7.7 ครับ ได้ประมาณ 7.7 WAXP จากนั้นผมก็ทำการ swap เลยครับแล้วก็ยืนยันตัวตนให้หน่อยโอเค Approve ครับ รอสักครู่หนึ่งมันก็ swap มันก็จะขึ้นด้านขวาว่า swap success แล้วตอนนี้ TLM ผมก็เหลือ0แต่ WAXP ผมมี 7.72 ครับ ไปดูใน wallet ครับ ก็ refresh สักหน่อยเห็นว่ามันจะขึ้นมาแล้วนะครับ 7.73 ประมาณ 7.73 นี่ครับ 7.72 72158 โอเค ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปซื้อของใน Atomic Wallet อะไรก็ได้ครับ หรือว่าจะส่งเข้า Wallet ของ Exchange ก็ได้ครับ แต่ที่นี้ผมจะลองส่งเข้า Exchange kucoin ดูนะครับ ผมไปที่เว็บ kucoin ครับ แล้วก็มันจะมี WAXP อันที่ผมลองส่งไปดูนะครับ ผมลองส่งไป2เหรียญมันก็เข้ามาเรียบร้อยครับ ผมจะกดที่ deposit ครับ คือการฝาก WAX เข้ามาในนี้ครับ แล้วก็ติ๊ก I have ครับ แล้วก็ใส่ WAX address ครับ มันก็จะมีนี้กด copy ครับ อย่าพิมพ์เองนะครับ เผื่อว่ามันผิดพลาด แล้วก็เราจะส่ง WAX จากใน wallet เราไปที่ kucoin นะครับ ผมก็ทำการ send ครับ send เหรียญนี้นะครับ WAX จำนวนนะครับ จำนวน WAX ผมก็เอาให้หมดเลยครับ ส่งไปให้หมดเลย โอเค แล้วก็ประมาณ1เหรียญกว่านะครับ ผมก็ next ไปครับ enter WAX address ไป copy มา อย่าลืมว่ามันจะมี memo ด้วยนะครับ copy memo มาครับ นี่แล้วก็ next กด approve ครับ มันก็จะว่าขึ้นว่า transaction success แล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปดู transaction ได้นะครับจาก wax.io เดี๋ยวรอสักพักครับ เดี๋ยว transaction มันก็จะขึ้นมา กดโอเคไปครับ ตอนนี้ WAX เราก็เหลือ0แล้ว ลอง refresh ลอง refresh อีกรอบครับ เดี๋ยวต้องรอสักพักนะครับ หรือไม่ใครก็เอา wallet เราไปค้นหาในนี้ก็ได้ครับ โอเคครับ มาแล้วครับ transaction นี้มันก็จะบอกว่าผมโอนจาก เลข ID เลขกระเป๋าผมนะครับก็คือตัวนี้ครับ ex5bi.wam ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็โอนไป KCS TOT พวกนี้นะก็คือ เลขกระเป๋าผมนะครับตัวนี้ ต้องรอแป๊บหนึ่งครับ ลองไปดูที่เว็บ kucoin ครับ มันจะบอกว่า เลขเงินอ่ะมันจะเข้ากระเป๋า kucoin เมื่อได้รับการ confirmation ที่ 31 นะครับ อันนี้จำนวนที่เราโอนไปนะครับ 7.72 แบบโอเคครับ เดี๋ยวรอมัน confirm แล้วก็มันก็จะเข้ามาในกระเป๋านะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวรอมันเข้ากระเป๋า เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ